อาจารย์
เดี๋ยวสามโมงวันนี้ก็รู้ว่าหมู่หรือจ่า
อาอาจารย์อย่างบ้าน
ห้าโมงก็ขนของแล้ว
อาจารย์อย่างเคยอยู่มาหลายยุคเนี่ยทำไมบ้านพิษณุโลกถึงไม่เหมาะแก่การอยู่
เอออันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ผมไม่เคยอยู่ผมก็เลยไม่รู้
หลายหลายสมัยก็ไม่ไม่ไม่
มันไม่ได้เกี่ยวกับผีสางนางไม้เทวดาอะไรหรอก
ไม่เกี่ยวค่ะ <laughs> มันการรปภ
ผมผมเป็นคนช่วยท่านนายกชวนขนของเข้าไปตอนตอนที่ท่านเข้าไปอยู่นี่นะ
อ่าอ่าอ่า
มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ พื้นเกี่ยวกับเสียงเกี่ยวกับ ความอะไรอึกกระทึกของข้างนอกที่เข้าไป
มันเป็นไม้ อ๋อรอบ
อยู่ในนั้นมันจะได้ยินเสียงทุกอย่างทั้งหมดเลยแล้วถ้าขวัญอ่อนก็นึกว่าผีแต่ความจริงก็คือคนพูดกันคุณอยู่ชั้นชั้นสามเนี่ย
อืม อืม อ่า
ใครประชุมอยู่ชั้นล่างก็ได้ยิน
อ๋อ
ยังเคยเล่นกันเลยเมื่อตอนทีมงานบ้านพิษณุโลกสมัยนายกชาติชายก็ไปทำงานเนี่ย
ค่ะ
มีคนขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนแล้วข้างล่างเขานั่งประชุมกันไอ้ที่นอนน่ะนอนฟังการประชุมหมดเลย
อ๋อ
อ๋อ
เพราะถ้า มันมันมันก็เลยรู้สึกไอ้ การออกแบบมันมันคงไม่นั่น
มันเป็นไม้
ตั้งแต่สมัยท่านเจ้าคุณอนุวัฒเทวา
ไม่เก็บเสียง
อ่า อ๋อ
เปล่าแต่ไม่มีอะไรตอนนี้ก็ยังซ่อมอะไรกันอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ตอนปีห้าเจ็ดซ่อม พลเอกอดุล
อืม
อ๋อจะ
ท่านเป็นประธานในการซ่อมทำเนียบ
แทนสิงแก้วอืม
อืม
ตอนนั้นซ่อมห้องประชุมครม.ที่มีปัญหาไมค์ทองคำจำได้ไหม
อ๋อใช่
นั่นนั่นคุณอดุลน่ะเป็นประธาน
อืม
แล้วก็ซ่อมบ้านพิษณุโลกด้วยทีนี้พอซ่อมไปซ่อมไปอยู่มามันก็ มันก็มีปัญหาอีก นายกประยุทธ์เนี่ยเคยเข้าใช้ไปไปนั่งทำงานอยู่พักนึงแต่ไม่ได้ไปนอนนะ
อืม อืม
ไปนั่งทำงานอยู่พัก แล้วเราก็ไปดูว่าพบว่าบ้านพักนายกนั้นควรจะมีเฮลิคอปเตอร์ลงได้
โอ
บ้านพิษณุโลก้ไม่มี
อืม
ก็เลยเคยเสนอตอนนั้นก็ลงสนามม้านางเลิ้งอะไรนี่
อ๋อลงใกล้
คือบางทีมันจำเป็น
ๆอืม เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวกลับมาขนของ
เพราะฉะนั้น
ขอบคุณครับ
<laughs>